สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับอองแล้วนะคะ กับช่อง Ong World แล้วแต่ออง วันนี้นะคะอองจะพาทุกคนไปเที่ยวค่ะเหมือนเดิมค่ะอยู่บนรถนั่นก็คือพาทุกคนไปเที่ยวนั่นเองนะคะ วันนี้อองจะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลนะคะ หาดทรายสวยนะคะที่นอร์เวย์แล้วอองก็จะพาทุกคนไปซื้ออาหารไทย ไปเที่ยวร้านอาหารไทยนะคะ ที่นอร์เวย์เราจะไปดูกันสิว่าชีวิตที่นอร์เวย์นะคะ ร้านอาหารไทยที่นอร์เวย์นะคะ มีอะไรที่แตกต่างจากเมืองไทยหรือเปล่า และทะเลที่นี่จะสวยหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ เมืองอุสเซนวิกนะคะ เมืองที่เราจะมาซื้ออาหารไทยกัน นี่เป็นเมืองใกล้ๆกับเมืองที่อองอยู่นะคะ ไม่ไกลมาก ร้านเอเชียที่นี่นะคะ มีของเยอะมากๆ แล้วอองก็มาซื้อเป็นประจำเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดู ถึงแล้วค่ะมินิมาร์เก็ตนะคะ นี่แหละค่ะคือร้านเอเชียที่เราจะมาวันนี้ โซนมาม่านะคะ ของกิน อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ อุ้ยอันนี้น่ากินน่ะ อันนี้ 25 โครนนะคะ นี่เดี๋ยวเราเอาไปลอง ยังไม่เคยลอง นี่จะเป็นโซนของแห้งนะคะ กระเทียมนะคะ ที่ร้านเอเชียจะถูกกว่าร้านปกติค่ะ นี่ก็จะเป็นผักไทยนะคะ มีสาลี่ สูตรผักไทย อันนี้เป็นพริกที่เผ็ดที่สุด สาลี่ด้วยนะคะทุกคน คิดถึงเมืองไทยเลยสาลี่ กิโลละ46 เอ้ย 49 โครนนะคะ นี่ เจอนี้ด้วย เดี๋ยวจะไปแกงบะหนุนนะเจ้า เราจะทำแกงขนุนมีเงาะด้วยนะคะ มีเงาะ มีพริก มีกระเทียม พริกไทย ของครบมากๆเลยร้านนี้ ปลาไทยนะคะ มีหมดทุกปลาเลย มีลูกชงลูกชิ้นด้วย นี่ก็จะเป็นพวกแป้งปอเปี๊ยะ คนที่นี่ชอบกินปอเปี๊ยะมากๆนะคะ ซาลาเปา กุยช่ายอะไรมีหมดนะคะ แบบแช่แข็ง ก็จะเป็นเนื้อไก่ เนื้อหมู เครื่องในไก่ เป็ดนะคะ อันนี้เป็นโซนเครื่องเทศนะคะ โซนขนมนะคะ ขนมนะคะ บ้านเราห่อละ5 บาทที่นี่เขา20 โคนนะคะ20 โคนคูณ 4นะคะ แล้วแต่ค่าเงิน นี่จะเป็นโซนพวกหน่อไม้ของดองของหมักของดองบ้านเรานะคะ หน่อไม้ดององซื้อไปแล้ว แล้วก็จะมี พวกแป้ง ซอสซีอิ๊วน้ำปลานะจ๊ะ มีหมดทุกอย่างเลยจ้ะ อันนี้ค่ะที่บ้าน ขวดใหญ่มีไหมเอาขวดใหญ่ดีกว่า นี่ ซอสฝาเขียว แล้วก็ อองจะเอาน้ำปลา มีหมดทุกอย่างเลยนะคะที่นอร์เวย์ น้ำปลาร้านะจ๊ะ ตาไมซ์ก็มีนะจ๊ะ ตาคุณไม้นะคะ ไม้พิรมพร ตา น้องพรก็มีจ้ะ มีหมดทุกอย่างจ้ะที่นอร์เวย์ไม่ต้องห่วง นี่อันนี้เป็นยี่ห้อที่อองกินบ่อยที่สุดนะจ๊ะ นางฟ้า นี่ขนมมีหมดนะจ๊ะ อันนี้อร่อย เดี๋ยวเอาอันนี้ไปให้คุณสามีลอง ของกินที่ได้นะคะ ก็1ถุงนะคะอองไม่ซื้อเยอะมาก เพราะว่าอีกไม่กี่วันอองต้องไปเที่ยวอีกที่หนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นอองก็ซื้อไป ประมาณนี้นะคะ ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปตะลุยทะเลกันเลย ตอนนี้นะคะก็ยังไม่ถึงเวลาที่พระอาทิตย์จะตกดิน เราก็ถึงทะเลแล้ว เราก็จะ ออกไปเดินออกกำลังกายแป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ทะเล แล้วก็นั่งรอพระอาทิตย์ตกดินค่ะ ที่นอร์เวย์นะคะ ในช่วงเวลาที่อากาศดีๆแบบนี้นะคะ คนก็จะมาออกวิ่งออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ออกมาเดินเล่นนะคะ เราจะเห็นได้ว่าทุกที่ที่นอร์เวย์จะมีคนเดินตลอดเลย ถ้าอากาศดีแล้วก็มีแดดค่ะ แถวเมืองที่อองอยู่นะคะ ยังมีน้ำแข็งแล้วก็ยังมีหิมะอยู่นะคะ แต่ที่นี่คือหิมะละลายหมดแล้วค่ะ ถ้าอยู่ใกล้ติดทะเลแบบนี้นะคะ ก็จะไม่ค่อยมีหิมะเท่าไหร่ แต่ถามว่ายังหนาวอยู่ไหมก็หนาวอยู่นะคะ ช่วงซัมเมอร์นะคะ ที่นี่ก็จะเปิดเป็นแคมปิ้งค่ะ นั่นก็จะเป็น hytta นะคะ เป็นบ้านให้เช่า แล้วก็จะมีที่สำหรับจอดรถบ้านนะคะ หรือรถแคมปิ้งที่อองมีนั่นเอง เขาก็จะจอดข้างบนแบบนั้น ตรงนี้ก็จอดได้นะคะ หาดทราย สวยที่สุดแล้วในย่านที่อองอยู่นะคะ ทรายขาวสะอาดเนียนนุ่ม เดี๋ยวจะพาทุกคนลงไปดู หาดทรายสวยงาม ช่วงซัมเมอร์นะคะ เขาก็จะเก็บพวกทำความสะอาดพวกเศษไม้เศษสาหร่ายอะไรเงี้ย มันก็จะดูสวยกว่านี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งรอดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ยามเย็นริมทะเลบรรยากาศดีดีโรแมนติกมากๆเลยค่ะ ในช่วงซัมเมอร์นะคะ อองก็จะมาที่นี่ที่ทะเล ก็เอาเตาปิ้งย่างมาด้วย แล้วก็มาทำหมูปิ้งนะคะ แล้วก็เอาข้าวเหนียวมาตำส้มตำนั่งกินชิลๆปิกนิกนะคะ กับครอบครัวของคุณสามี มีความสุขมากๆเลยค่ะในช่วงซัมเมอร์ แล้วก็มาว่ายน้ำเด็กๆก็วิ่งเล่นว่ายน้ำกันนะคะ เพราะว่าที่นี่ทรายสวยแล้วก็เล่นน้ำสนุกนะคะ น้ำไม่ลึกมาก พระอาทิตย์ตกดินแล้ว bye bye เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะพระอาทิตย์ Love love.